พอดีไปที่ตลาดต้นไม้ไปเดินดูต้นไม้แถวบ้าน ก็ไปผ่านร้านหนึ่งก็รับทำ กรงนกเป็นกรงนกขนาดใหญ่แล้วข้างในเขาก็ปลูกต้นโมกต้นหนึ่งเลี้ยงนกซีบ้า ผมดูแล้วเราก็ รู้สึกชอบมันเป็นธรรมชาติดี เราจัดสวนอยู่แล้วถ้าเลี้ยงนกควบคู่ไปด้วยก็น่าจะดีสร้างบรรยากาศก็เลยเริ่มจากตรงนั้น พอเริ่มจะเลี้ยงก็เริ่มไปหาข้อมูล ดูในเว็บไซต์ดูในอินเทอร์เน็ตก็เลยรู้จักนกตระกูลฟินช์มาเห็นนกฟินช์7สีจากในอินเทอร์เน็ตโอ้ ซีบ้ามันก็สวยแล้วแต่ว่า7สีนี่มันสวยกว่ามากมันมีสีสันมีสีเขียวสีแดงสีม่วง ก็ยิ่งชอบ สวัสดีครับผมชื่อทศพรนะครับเดิมก็ทำธุรกิจสื่อโฆษณาสิ่งพิมพ์เพิ่งจะมาเลี้ยงนกเนี่ยมาได้สัก7 ปี พอเลี้ยงไปแล้วเจอปัญหาว่าเลี้ยงในกรงรวมกรงบินรวมเนี่ยมันผลผลิตมันได้น้อย ดูแลจัดการก็ยาก เราจะเข้าไปดูนกไปสำรวจรังมันออกไข่หรือยังออกลูกหรือยังมันทำได้ลำบากก็มาเห็นจากในอินเทอร์เน็ตว่าเขาเลี้ยงกันแบบนี้ควรจะต้องเพาะเป็นคู่ๆแยกเป็นกรงเพาะก็เลยเปลี่ยน เอา พื้นที่ส่วนหนึ่งกั้นเป็นห้องแล้วก็แยกนกฟินช์ออกมาเป็นคู่ๆผมคิดว่าตอนนี้นกฟินช์อาจจะแตกต่างจากนกอื่นอย่างเช่น forpus หรือเลิฟเบิร์ด อันนั้นเขาจะพัฒนาเรื่องสีพัฒนาได้เยอะมากแล้วก็ราคาก็จะตามไปตามสี 2-3 ปีที่ผ่านมาวงการเรามีการให้ความรู้ให้ความเข้าใจเน้นเรื่องการพัฒนานกเรื่องโครงสร้างตอนนี้นกเขียวของผม ถ้าตัวใหญ่ ราคาแพงกว่านกสีสูงสีฟ้าที่ตัวเล็กๆผอมแห้งเราเชื่อว่า breeder ชั้นนำที่สายประกวดเนี่ยเขาก็จะเน้นโครงสร้างโดยไม่เน้นสี ก็พยายามจะทำสีไปด้วยแต่ก็ต้องถ้าทำสีฟ้าแต่ก็อยากให้สีฟ้าที่ตัวใหญ่ด้วยอย่างเช่นสีฟ้าของผมเนี่ยไม่ใช่ตัวเล็กๆผอมแห้งถ้าไปดูเทียบกับที่ตามร้านจะต่างกันเลย โครงสร้างคือหัวกลมโตใหญ่ คอหนาปากสั้น อกใหญ่ไหล่กว้างหลังตรง อันนี้คือเป็นลักษณะนกที่ดี ผมให้อาบน้ำทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้งครับตัวนี้ก็คงเป็นของอมรชัยเหมือนกันผมก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มเลี้ยงเลยนะ6-7 ปีก็ใช้ตัวนี้มาตลอดแล้วผมคิดว่ามันดีมากแล้วเรื่องอาบน้ำนกเนี่ยสำคัญ นกมันจะสะอาดขนเขินดูเงาสวยไม่หลุดลุ่ยแหวงเราก็ใส่ถ้วยเข้าไปใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลืออาบน้ำนกนี่แหละ แล้วก็ให้เขาอาบในกรงเนี่ยเล่นน้ำ ไอ้สมุนไพรอะไรเนี่ยผมไม่ใช้มันไม่รู้มันเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนแต่อันนี้มันพิสูจน์แล้วทั่วโลกเขาใช้กัน แล้วผมก็ลองใช้มันเนี่ยมันก็ดี7 ปีแล้วมันก็ช่วยฆ่าไรด้วย ผมค่อนข้างให้ความสำคัญอาหารมากนะ อาหารเบเยอร์ผมใช้ประจำอยู่แล้ว แล้วก็มาเพิ่มข้าวลายเพิ่ม millet ญี่ปุ่นเพิ่มไนเจอร์เพิ่ม linseed หรือ flaxseed แล้วก็ น้ำมันปลาแล้วก็ตัวนี้สาหร่ายสไปรูลิน่าของผมเอง อาหาร8อย่างเบเยอร์ผมก็จะคลุกน้ำมันปลาแล้วก็โรยสาหร่ายเนี่ยลงไปบางทีก็ใส่แคลซีลักคลุกไปด้วยนะเพื่อเพิ่มคุณค่าสารอาหารผมเชื่อว่าตรงนี้ก็มีส่วนช่วยทำให้นกผม สมบูรณ์ขึ้น ทั้งโครงสร้างทั้งขนทั้งสีแล้วผมก็ซื้ออันนี้มาผสมเป็นหัวอาหารนะ ก็เบเยอร์ส่วนหนึ่งแล้วก็เติมอันนี้เข้าไปผมใช้มาตลอด คลุกเข้าไปด้วยเพราะว่าอันนี้มันเหมือนมันเป็นพรีเมียม มันก็มีอะไรที่มัน มากกว่าอาหารปกติแล้วผมก็ว่ามันส่งผลต่อนกเราอะ ถ้าคุณเลี้ยงแบบ simple ธรรมดานกคุณก็ simple แล้วคุณจะไปหวังถ้วย เพราะฉะนั้นแม้แต่คุณจะซื้อนกนอกอย่างดีมาหรือได้นกจากสายพันธุ์ดีๆสายฟาร์มดีๆมาแต่คุณเลี้ยงธรรมดาอาหารธรรมดาไม่ให้วิตามินไม่เสริมอะไร อย่างห้องนกที่ผมดีไซน์ผมเลือกตรงนี้ผมต้องการแสงแดดต้องการอากาศถ่ายเทผมมีต้นไม้นี่มีออกซิเจนเข้ามาทุกอย่างเนี่ยมัน จะมีผล ต่อนกของเราอ่ะเมื่อก่อนผมพูดไม่ได้ตอนที่ผมเป็นมือใหม่ผมพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อแต่ตอนนี้ผมพูดได้เพราะว่าผมมี ผลงานพรูฟใช่ไหมว่า มันเป็นส่วนที่ช่วยได้ทำให้นกเราดีขึ้นผมก็อยากจะบอกไปถึงคนที่เลี้ยงเนี่ยถ้า คุณอยากจะได้รางวัลอยากจะได้ถ้วยไม่ใช่แค่สายพันธุ์อย่างเดียวคุณลงทุนซื้อนกได้แพงๆ คุณลงทุนอีกไม่เท่าไหร่นกฟินมันกินไม่เปลืองมันกินนิดเดียวนกคุณจะสวยขึ้นคุณภาพดีขึ้นครับ